สวัสดีตอนบ่ายๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วค่ะ วันนี้ทำท่าเหมือนกันฝนจะตกนะคะ เลยพามาเก็บอะไรนะคะ พามาเก็บมะระ <laughs> ไม่ได้เก็บมานานแล้วค่ะมันสุกเยอะเหมือนกับของเหมือนกับผลไม้ค่ะ อลังการมาก ลูกใหญ่เห็นไหมคะ ลูกใหญ่เนาะอะไรลูกสุกมันนะคะ คนญี่ปุ่นเห็นเขาบอกว่ามันหวานเหมือนกันค่ะ เวลามันสุก แต่ว่าบุญสมไม่เคยกิน แต่ว่าเขาบอกกินได้คนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าบุญสมไม่เคยกิน วันนี้มันสุกเยอะค่ะ เลยพามาดูสะออนอ่อนซอนมันเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะ เห็นบ่อันนี้บ่เอาเด้อค่ะพุ่นน่ะหน่วยมันเห็นบ่คะหน่วยของใหญ่มันของมะระเด้อค่ะมะระญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เขาจะเอิ้นมะระขาวเนาะค่ะนะนี่เด้อค่ะม้วนเสียวไปขาย <laughs> สะเทือนบ่เก็บได้ตาดดำหน่อยนึงค่ะก็งามอยู่เห็นบ่ค่ะหน่วยมันมันสิหน่วยซ้ำนี่แหละค่ะขัดหน่วยหน่วยอ่อนมันเนาะค่ะเนาะหน่วยอ่อนนี่งามอยู่ค่ะน้อยๆก็จักหน่อยจังซี่ก็มีค่ะ เห็นบ่คะหน่วยนี่มันอยากสีสึกแดดแฮงค่ะครั้งมันสิเป็นสีขาวแฮงอยู่ค่ะขนาดบ่ได้เฮ็ดข้างมันเด้ค่ะ <laughs> มันนอนนำเดิน ปีนี้บ่ได้เฮ็ดข้างให้มันค่ะยากอยู่หัวสิไข่ค่ะต้นโอดากาวะฮามานาโกะอีกเลยค่ะฝนสิตกลมวีวีเด้อค่ะครึ้มบ่ครึ้มฟ้าเด้อพุ่นฝนสิมาเทใส่บ้านบุญสมก็บ่จักเด้เพราะว่าตกอยู่ห่างกันบ่ตกแฮงบ่ตกมาโดนแล้วเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเห็นแต่ต้นบักกันอืมหอยนางรมกกเสาบักหอยนางรมค่ะหน้าบ้านบุญสมนะคะเขาเจ้ามาดักปลาไหลเห็นบ่คะกกเสาไม้ไผ่น้อยๆเขาเจ้าดักปลาไหลเด้นี่บ่แต่ว่าบ้านบุญสมบ่ดักดอกค่ะเขาเจ้าผู้อื่นเขาเจ้ามาดัก ของแถมของแถมจ้ะเบิ่งเห็นบ่คะหมากผักไส้มื้ออื่นสิเอาไปขายจ้ามื้ออื่นสิเอาไปขายเนาะค่ะเนาะว่าจั่งซี้เห็นบ่ตอนนี้เด้อจ้ะเด้อพามาเบิ่งผักไส้ข้างผักไส้ก็บ่มีดอกพามาเบิ่งมันเท้านำดินเนี่ยค่ะแต่ก็ดกดกค่ะตอนนี้เด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย